สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Call of Duty Warzone นั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตใหม่นะครับมี map ใหม่เข้ามาในโหมด Team Deathmatch นะครับ map ที่ชื่อว่า Breenbergh Hotel นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ ตอนนี้โทรศัพท์ผมเริ่มร้อนนะเริ่มกระตุกแล้วนะครับแค่รอโหลดเข้าตัว map ตัวนี้นะครับที่เป็น map ใหม่เนาะ กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เรื่อยๆนะครับถ้าถามว่ามีการปรับแต่งกราฟิกเพิ่มเติมหรือยังหรือสามารถตั้งค่ากราฟิกได้ไหมณตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็น map ประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวลองไปเล่นกันเลยทีมเดดมง Deathmatch ไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะ <laughs> เล่นแต่ Battle Royale จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ทีม Deathmatch ผมจะไหวหรือเปล่า โอ้จัดไปสองครับผมเฮ้ย โอ้โหตกใจเล็กน้อยเฮ้ยมาข้างหลังมาข้างหลังมา อือหือเราก็จะไปบวกกับเขา <laughs> เหมือนบอทเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าท่านผู้ชม เหมือนบอทเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า โอเค วิ่ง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  อ่ามันจะมีอาการกระตุกหน่อยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมเริ่มหน่วงละ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โทรศัพท์ผมเริ่มหน่วงละมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อน <laughs> อยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เหมือนกันนะ สแนปแปดแปดแปดรู้สึกเอาหลังๆแค่โหลดเข้าเกมหรืออะไรแบบนี้นะมีปัญหาค่อนข้างแบบเยอะเลย โอเค อยู่ไหนกันพ่อหนุ่ม เฮ้ยแบบสวยใช้ได้เลยนะ อ่าพวกตัวเองพวกตัวเอง ไปไหนแล้วพี่วิ่งตามเข้าไปดูดิ อ่ะมีใครหรือเปล่าวิ่งตามเข้าไป อ่าแล้วมันขึ้นจังไดเนาะ มันกระโดดขึ้นนี่ว่ะผมก็ลืมไป จะไปกดปีนป่ายเฉยเลย จะไปกดปีนป่ายเฉยเลย โอเคดีนะเพื่อนมา ผมว่าเราน่าจะเล่นกับบอทนะเดี๋ยวลองใช้ปืนป๊อกแป๊กดูนะครับถ้าจัดการได้แสดงว่า บอทแน่นอนประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่านะ โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เนี่ยมันสะกิดเหมือนบอทนะท่านผู้ชม <laughs> ผมว่าน่าจะชัวร์แล้วนะน่าจะเป็นบอท โอเค มันต่อกันครับมันต่อกัน วิ่งกันเข้าไป ถือว่าดูดีนะแต่ไม่เลยจะเปิดให้บริการ global นะครับก็รอกันปลายปีเลยนะครับอย่างที่อัปเดตข่าวไปล่าสุดนะ รอกันยาวๆเลยนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยมีลูกซองอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ยโอ้โหมัวแต่หาอาวุธ <laughs> อยากเล่นลูกซองหน่อย แหม อยากจะอัดเขาหน่อยท่านผู้ชมโดนจนได้ โอเค ไม่เป็นไร เราเล่นเซตนี้แหละ โอ้โหพอโดนนี่โดนจังโดนจริงโดนจังนะไอตัวเดิมแน่เลย ไอก่อนหน้านี้เราเล่นดีๆนะพอตอนนี้โดนจริงโดนจังนะไอตัวเดิม ตัวเดิมตัวเดิมเลย อยู่แถวนี้หรือเปล่า ตัวเดิมตัวดีเลย อยู่ไหนกันเฮ้ย อยู่ไหนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มหน่วงอีกแล้ว หน่วงเกิน เนี่ยที่ผมยิงไม่ได้หรอเพราะว่ามันหน่วงไงท่านผู้ชม ที่ผมยิงไม่ได้เพราะว่าหน่วงไง เออ จัดไปดิวัยรุ่น อือหือ อือหือกระโดดเข้ามาทุกทีเลย <laughs> ภาษารีโหลดพอดีเลยจบคุณ จบคุณ จะได้เกิดซะหน่อย ไม่ทันได้เกิดเลย นี่ไงลูกซองที่เราตามหามันไม่ใช่สไน ฟังไงเป็นลูกซองวะ มีหรือเปล่าเอ่ย อยากเล่นลูกอยากเล่นลูกซองอ่ะ อยากเล่นลูกซองอ่ะ ซองอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนเราก็เต็มเลย จัดไปวัยรุ่น ลูกซองไม่โผล่มาเลย เอาหุ้ย ผ่านคนเหรอวะ <laughs> ไม่เห็น อ๋อนี่ไงมันตามหลังเรามาแบบไวๆเลยไอตัวนี้นะครับเจ้าเจ้าประจำ น่าจะเป็นอ่าคนนะครับก็จบไปแล้วนะครับแพ้ไป นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยไม่ได้แบบเยอะมากนะครับหกสิบต่อห้าสิบสองนะเรามาสรุปคะแนนนะครับ อ่าผมก็จัดการไปได้ประมาณสิบเอ็ดคิวนะครับสิบเอ็ดคิว พอใช้ได้นะฝีมือประมาณนี้เกี่ยวกับการยิงบอท เอออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีคนถามว่าณตอนนี้ตัวเกมยังต้องต่อ วี พี เอ็น ไหมยังต้องต่อ วี พี เอ็น เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูโหมดการเล่นนะครับไม่ได้แตกต่างจากเดิมเอ้ย หรือว่ามันหายไปโหมดหนึ่ง ใช่ไหม มี Battle Royale Multiplayer เหมือนมันมีอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าใช่หรือเปล่า อ่าอันนี้ Mini Royale นะครับแล้วก็โหมดตอนนี้มี Head Point ตัวนี้แล้วก็ Team Deathmatch นะครับ Team Deathmatch นี่ใช้เวลาในการจับห้องประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ได้เล่นกันเยอะหรือเปล่านะครับเหมือน Battle Royale นะ Battle Royale คนเล่นกันเยอะมากนะครับแล้วก็ Store อื่นๆนะครับอันนี้ใครอยากจัดก็จัดกันได้เลยนะก็จะมีของใหม่เข้ามา เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลยอีเวนต์ นะมันไม่ขึ้นอะไรนะปล่อยมันไปก่อนอันนี้จะเป็นพวกตัวละครต่างๆนะครับ ก็ จับจ่ายใช้สอยกันได้ อ่า เราสามารถ จัดพวกชุดอุปกรณ์ตรงนี้ได้นะครับจริงๆถ้าเราเอาลูกซองไปก็ได้นะ เออแต่เราไม่ได้จัดไง สล็อตอะไรแบบนี้นะ เนี่ย สามารถปรับแต่งได้นะใน shotgun เออเราก็สามารถปรับแต่งตัวนี้ได้นะครับ ส่วน option นะครับด้านขวาบนเนาะแล้วก็มา setting นะครับเนี่ยครับยังไม่สามารถปรับได้เหมือนเดิมนะไอตัวกราฟิกอะ ส่วน control นะครับก็น่าจะเหมือนเดิมอะ ตรง gameplay นะครับก็จะมี gyroscope อยู่ ใช่ไหมเนี่ยครับ gyroscope นะก็เป็นเวอร์ชันเต็มแล้วนะครับตอนแรกเป็นเวอร์ชัน beta นะใครจะใช้ก็ enable ซะนะครับไม่ใช้ก็เป็น off ไปแล้วกัน เนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ Warzone Mobile และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ